ลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยผ่อนอยู่ประมาณเท่าไหร่คะพี่เดือนประมาณนี้
ผ่อนอยู่ประมาณ สี่พัน นะคะตอนนี้เนาะ
และดอกเบี้ยเราเริ่มต้น สองจุดเก้าเก้า
ใช่ค่ะ
นะสองสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่เดือน
สวัสดีจ้า
สวัสดีแฟนเพจของกฤษดาที่น่ารักทุกท่านเลยนะคะ
อ่าฮะ
สำหรับวันนี้เนาะเราเอารถในราคาพิเศษแล้วก็เครื่อง พันห้าร้อย ค่ะพี่เดือน
ค่ะจ้า
สำหรับคันแรกเลยโตโยต้าก่อน
โตโยต้าค่ะ
นะคะแบรนด์ชั้นนำหรือว่าแบรนด์ที่
แบรนด์หลัก
เป็นที่นิยมแบรนด์หลักแบรนด์ชั้นหนึ่งเลย
ค่ะ อ่าฮะ
นะคะก็คือสำหรับ Toyota Vios คันนี้ หนึ่งจุดห้า ตัว E ปี สองพันสิบสอง สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท
จ้ะ
ลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยคันนี้
อือหือ
ผ่อนอยู่ประมาณเท่าไหร่คะพี่เดือนประมาณนี้
ผ่อนอยู่ประมาณ สี่พัน นะคะตอนนี้เนาะ
และดอกเบี้ยเราเริ่มต้น สองจุดเก้าเก้า
ใช่ค่ะ
นะอ่ะเรามาดูโฉมหน้าเขาก่อนสำหรับปี สองพันสิบสอง หน้าตาเขาจะเป็นสไตล์นี้นะจ๊ะเป็นสีบอลเงินหรือว่าสีเทา
สีเทาค่ะ
นะคะที่เราเรียกกันสีบอลเงินเนาะลูกค้า
จ้ะ อ่าฮะ
แม็กก็จะเป็นแม็กโรงงานเลยตัวนี้เป็นแม็กลมดำของเขาเลยนะคะให้ดูด้านหลังนิดนึงอ่ะเดี๋ยวส่องด้านหลังก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวนุ้ยจะเปิดห้องสัมภาระให้ดูนะคะไฟของเขาตัวนี้เป็น
ค่ะ
minor change แล้ว
ค่ะ
นะคะตัวนี้ minor change ดูจากไฟสามขีดตัวนี้ลูกค้าถ้าเป็นไม่ใช่
ค่ะ
minor change ไฟตัวนี้จะเป็นสีส้มนี่ห้องสัมภาระเป็นยังไงบ้างกว้าง
กว้างขวางนะคะยาง
นะคะ แล้วลูกค้าตัวนี้ไม่ได้ติดแก๊สพี่เดือน
ใช่ค่ะ
อ่าไม่ได้ติดแก๊สลูกค้าขาของกฤษฎากู๊ดค่ะไม่มีย้อมแมวคันไหนติดแก๊สบอกติดแก๊สคันไหนไม่ติดแก๊สก็บอกไม่ติดเลย
อือหือ ใช่
นะคะมาดูภายในกันนิดนึงค่ะลูกค้าสำหรับหน้าคอนโซลของเขาตัวนี้นี่เห็นไหมคะลูกค้าคือมันพร้อมใช้งานมันไม่มีรอยถลอกเลยนะพี่เดือน
อ่ะต่อ ใช่ใช่ใช่
เออแล้วก็วิทยุของเขายังเป็นวิทยุเดิมไม่ได้มีการเปลี่ยนวิทยุใดๆนะคะยังเป็นหน้าเดิมทุกอย่างนะลูกค้า
อือหือ
ปุ่มกดหรือว่าฟังก์ชันยังใช้งานได้ทุกปุ่มนะคะแล้วก็ระบบแอร์ทุกอย่างนะคะแอร์เย็นสตาร์ทปุ๊บแอร์เย็นเลยปุ่ม เอ ยู เอ็กซ์ ก็มีต้องบอกว่าคันนี้ตอบโจทย์ลูกค้ามากเลยสำหรับลูกค้าที่อยากจะผ่อนอยู่ประมาณ สี่พัน กว่าบาทต้องคันนี้เลยค่ะอ่ะเดี๋ยวไปดูด้านหลังนิดนึงว่านั่งสบายหรือเปล่านะจ๊ะ
ค่ะ มาที่ด้านหลังกันนิดนึงนะคะตรงนี้เนาะเบาะนุ่มสบายเลยนะคะตรงนี้เนาะและที่สำคัญนะดูภายนอกเคยเป็นรถเก๋งขนาดเล็กนะแต่นั่งแล้วไม่เล็กตามนะคะนุ้ยนะ
ใช่
นั่งสบายเลยนะตัวเล็กตัวใหญ่คือนั่งสบายเหมือนกันเลยนะตัวเล็กก็สบายขึ้นไปอีกตัวใหญ่ก็นั่งพอดีเลยนะคะตรงนี้เนาะเบาะนิ่มสบายเลยนะคะตรงนี้เนาะ
ค่ะพี่ ใช
ไม่มีรอยเหี่ยวย่นไม่มีรอยแบบฉีกขาดหรือแบบว่าน้ำหนักคนนั่งเกินมันจะยุบฝั่งใดฝั่งหนึ่งหรือเปล่าน้ำหนักเท่ากันเสมอกันหมดเลยนะคะตรงนี้
่ ใช่ค่ะพี่เดือน
จ้ะเดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากันนะคะนุ้ยเปิดห้องเครื่องเลยค่ะ
อ่ะได้เลยมาเน่ต้องบอกว่าห้องเครื่องอาจจะยังไม่ได้เก็บนะลูกค้า
ค่ะ วันนี้พี่เดือนกับน้องนุ้ยขอขอบคุณมากๆนะคะ
ค่ะ
สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ